สวัสดีค่ะวันนี้นะคะสถานีป้าหมีปีฉลูนะคะ จะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องการกินเจอย่างไรให้ได้บุญบารมีสูงสุดนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็มาพูดถึงเกี่ยวกับการกินเจในปีนี้นะคะ เริ่มที่วันที่ 17 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 25 ตุลาคม ซึ่งบางที่ก็จะจัดกันไปจนถึงวันที่ 26 ตุลาคมนะคะ เรามาพูดถึงเกี่ยวกับความหมายของคำว่าเจนะคะ ในภาษาจีนมีความหมายทางพุทธศาสนาฝ่ายมหายานว่าอุโบสถ คำว่ากินเจตามความหมายที่แท้จริง คือการรับประทานอาหารก่อนเที่ยงวัน ดังเช่นที่ชาวพุทธในประเทศไทยถืออุโบสถศีล หรือรักษาศีล8จะไม่รับประทานอาหารหลังจากเที่ยงวันไปแล้ว แต่เนื่องจากการถืออุโบสถศีลของทางชาวพุทธฝ่ายมหายานไม่กินเนื้อสัตว์ จึงนิยมเรียกการไม่กินเนื้อสัตว์ไปรวมกับคำว่ากินเจ ซึ่งถือเป็นการถือศีลไปด้วย ในปัจจุบันผู้ที่รับประทานอาหารทั้ง3มื้อแต่ไม่กินเนื้อสัตว์ก็ยังคงเรียกกันว่ากินเจ ฉะนั้นความหมายก็คือคนกินเจไม่ใช่เพียงแต่ไม่กินเนื้อสัตว์ แต่คนที่กินเจยังต้องดำรงตนอยู่ในศีลธรรม อันดีงามมีความบริสุทธิ์สะอาด งดงามทั้งกายวาจาใจ จึงถือว่าเป็นการถือศีลบำเพ็ญธรรมไปด้วยพร้อมกัน เช่นนี้แล้วจึงเรียกว่าเป็นการกินเจอย่างแท้จริง ดังนั้นคำคล้องจองที่เราได้ยินกันอยู่เสมอก็คือการถือศีลกินเจนั่นเองนะคะ ซึ่งจะถือว่าเป็นความหมายสมบูรณ์สูงสุดในตัวของมันเอง ตามร้านขายอาหารเจนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นก็จะมีคำว่าเจ แปลว่าไม่มีของคาวค่ะ โดยเขียนด้วยสีแดงบนพื้นสีเหลืองเสมอ ในช่วงเทศกาลกินเจ เดือน 9 จะเห็นตัวอักษรนี้เขียนที่ธงสีเหลืองปักอยู่ตามแผงขายต่างๆนะคะสำหรับให้ผู้ที่กินเจเนี่ยมองเห็นสะดุดตาด้วยนะคะ ชาวจีนถือว่าสีแดงเป็นสีแห่งสิริมงคลของชีวิต เพื่อเตือนสติให้ระลึกไว้เสมอว่าการกินเจ งดเว้นเนื้อสัตว์ของคาว คือการปฏิบัติธรรม รักษาศีลของความเป็นมนุษย์ เป็นการเจริญมหาเมตตากรุณาธรรมโดยแท้ อันนำมาซึ่งความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง และก่อให้เกิดสันติสุขแก่ทุกชีวิตบนโลกนี้ค่ะ ต่อไปเรามาพูดถึงเกี่ยวกับที่มาของเทศกาลกินเจนะคะ ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะ ค่ะที่มานะคะของเทศกาลกินเจเนี่ยเทศกาลกินเจเนี่ยเกิดขึ้นมาเมื่อ 400 ปีมาแล้วนะคะ ตามตำนานเล่าว่าเกิดมาในสมัยที่ชาวจีนถูกรุกรานโดยชนชาติแมนจู ซึ่งเข้ามาปกครองประเทศจีน และบังคับให้ชนชาติจีนยอมรับวัฒนธรรมของตน เช่นการไว้ทรงผมเยี่ยมแมนจู คือโกนศีรษะโล้นไปทางด้านหน้า แล้วก็ไว้ผมยาวทางด้านหลัง ซึ่งหลายคนก็จะชินตาในภาพยนตร์จีนที่เอามาฉายในประเทศไทยนะคะ ในสมัยนั้นมีคนจีนกลุ่มหนึ่งรวมตัวกันต่อต้านชาวแมนจู โดยใช้หลักทางธรรมเข้ามาร่วมด้วย ชาวจีนกลุ่มนี้นุ่งขาวห่มขาวและไม่รับประทานเนื้อสัตว์ ซึ่งมีความเชื่อว่าการประพฤติปฏิบัติตนของตัวเองตามแนวทางนี้ จะช่วยสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มของตน จนสามารถต้านทานชาวแมนจูได้ ค่ะความเชื่ออีกกระแสหนึ่งของตำนานการกินเจนั่นก็คือเชื่อกันว่าเป็นการสักการะพระพุทธเจ้าในอดีต7พระองค์และพระมหาโพธิสัตว์อีก2พระองค์รวมเป็น9พระองค์หรืออีกในหนึ่งเรียกว่าดาวนพเคราะห์ทั้ง9นะคะในพิธีกรรมนี้สาธุชนนะคะจึงงดเว้นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหันมาบำเพ็ญศีลโดยการตั้งปฏิภาณในการกินเจงดเว้นอาหารคาวเพื่อเป็นการสมาทานศีล3ประการก็คือ 1. เว้นจากการเอาชีวิตของสัตว์มาบำรุงชีวิตของตนเอง 2. เว้นจากการเอาชีวิตของสัตว์มาเพิ่มเลือดของตนเอง 3. เว้นจากการเอาชีวิตของสัตว์มาเพิ่มเนื้อของตนเองสำหรับเมืองไทยความเชื่อเรื่องของการกินเจเป็นไปในแนวทางของการละเว้นการเอาชีวิตของสัตว์เพื่อเป็นการสักการะบูชาแก่พระพุทธเจ้าและพระมหาโพธิสัตว์กวนอิมอันเนื่องมาจากการแพร่หลายของการละเว้นการกินเนื้อวัวในกลุ่มของคนที่นับถือเจ้าแม่กวนอิมนั่นเองนะคะการกินเจจึงเป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมเพื่อเป็นการสักการะท่าน ความหมายของธงเจนะคะซึ่งเมื่อสักครู่ก็ได้มีการอธิบายเบื้องต้นไปแล้วนะคะเดี๋ยวตรงนี้หมีก็จะมาอธิบายอีกทีนั่นก็คืออักษรแดงบนพื้นเหลืองเขียนคำว่าเจ คือเจตรงนี้มีความหมายของการไม่ได้มีของคาวนะคะสีแดงเป็นตัวแทนของความเป็นสิริมงคลในชีวิตส่วนสีเหลืองเป็นสีของพุทธศาสนาหรือผู้ทรงศีลค่ะแล้วก็ธงเจนอกจากจะเป็นสัญลักษณ์ของอาหารเจแล้วนะคะยังเป็นการเตือนให้พุทธศาสนิกชนหันมาปฏิบัติตนถือศีลกินเจได้ตระหนักถึงการไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์และการตั้งอยู่ในศีลในธรรมนะคะตลอดช่วงระยะเวลา9วัน9คืนนั่นเองนะคะ ส่วนการปฏิบัติตัวนะคะเพื่อนๆในช่วงเทศกาลกินเจเราจะต้องมีการตั้งมั่นปฏิบัติศีลแล้วก็กินเจในช่วงเทศกาลนี้เป็นเวลา9วัน9คืนซึ่งการศึกษาข้อห้ามต่างๆที่บัญญัติไว้จะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆเนี่ยได้ปฏิบัติตัวได้ถูกต้องในช่วงเทศกาลกินเจนะคะโดยข้อปฏิบัติตัวก็จะมีดังนี้ 1. แน่นอนเลยก็คืองดเว้นเนื้อสัตว์หรือการทำอันตรายต่อสัตว์นะคะ 2. ก็คืองดนมเนยหรือน้ำมันที่ทำมาจากสัตว์ค่ะ 3. ก็คืองดอาหารรสจัดต่างๆเลยนะคะนั่นคืออาหารที่มีรสเผ็ดมากเค็มมากหวานมากเปรี้ยวมากนั่นเอง 4 ก็คืองดผักกินชุนค่ะอันได้แก่ผัก5ชนิดคือกระเทียมหัวหอมหลักเกียวกุยช่ายใบยาสูบรวมทั้งเครื่องเทศที่มีกลิ่นฉุนต่างๆนะคะ 5 ก็คือการรักษาศีล5และ 6 รักษาจิตใจให้บริสุทธิ์รักษาอารมณ์ให้คงที่ค่ะ แล้วก็ 7 ทำบุญทำทานบางคนที่เคร่งก็อาจจะใส่ เป็นเสื้อผ้าที่เป็นนุ่งขาวห่มขาวนั่นเองนะคะ สำหรับคนที่กินเจอย่างเคร่งครัดนอกจากจะถือศีลกินเจแล้วยังต้องเลือกผู้ปรุงอาหารเจ เอามาให้ทานด้วยนะคะ เพื่อให้อาหารเจนั้นเนี่ยบริสุทธิ์จริงๆ บางคนจะมีการคัดแยกภาชนะที่บรรจุอาหาร หรือการใช้ปรุงอาหาร แยกจากการที่ใส่ของอาหารที่มีเนื้อสัตว์ของคาวอย่างเด็ดขาด และในบางครั้งบางแห่งอาจพบว่ามีการจุดตะเกียง 9 ดวง ไว้เป็นการจุดอยู่ในช่วงระยะเวลา 9 วัน 9 คืนนะคะ ตลอดเวลาช่วงที่กินเจนั้นด้วย เพื่อเป็นการระลึกถึงบุญคุณของบิดามารดาญาติพี่น้อง และก็เพื่อเป็นพุทธบูชาแก่พระพุทธเจ้า แล้วก็พระโพธิสัตว์ด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ของการถือศีลกินเจ ความหมายของการกินเจ และการปฏิบัติตัวอย่างถูกต้องนะคะ เพื่อให้สร้างบุญบารมีให้ได้มากที่สุดนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้สาระประโยชน์จากสิ่งที่ตรงนี้สถานีป้าหมีปีฉลูได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้ฟัง และก็ได้ชมกันนะคะ ติดตามคลิปที่น่าสนใจอื่นๆ อีกมากมายนะคะ ที่หมีจะพยายามคัดสรรมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ
เทศกาลเจก็เริ่มแล้วนะคะ วันนี้หมีอยู่ที่ตรงโรงเจเต๋อจี้กงนะคะ ก็พามาดูนี่บรรยากาศอาหารเจนะคะ นี่ ก็เดี๋ยวลองมาดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่มีข้าวมันไก่เจ มีไส้อั่ว อันนี้เรียกว่าอะไรเนาะ
อันนี้ไส้อั่วค่ะ
อะไรเนี่ยก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเจ
อันนี้ปลาสลิดค่ะ
แล้วก็กี้ที่หนูซื้อไปอะไรนะไก่ย่าง
ไก่ย่าง
ไก่ย่างเจ
ไก่ย่าง อะไรดี ได้ค่ะ
ไก่ย่างข้าวเหนียว เทศกาลเจเริ่มแล้วนะคะ อันนี้ก็อยู่ข้างในโรงเจ เจอที่กงนะคะ สวยมาก มากินเจแล้วก็อย่าลืมเข้ามาสักการะไหว้ เจ้าข้างในนะคะ มีเจ้าแม่กวนอิมด้วย
ค่ะก็จบลงไปอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะ ที่เป็นคลิปที่น่าสนใจสาระประโยชน์ดีๆ จากช่องสถานีป้าหมีปีฉลูนะคะ ยังไงก็ตามอย่าลืมเข้ามากด Subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของช่องสถานีป้าหมีปีฉลูนะคะ ที่หมีจะหยิบยกเกี่ยวกับสาระดีๆ จากทั่วโลกนะคะนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันที่ช่องนี้ที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ รวมไปถึงการเล่าเรื่องจากหนังสือที่น่าสนใจ ซึ่งตอนนี้ก็มีหนังสือที่ติดอันดับ top 5 ของช่องสถานีป้าหมีปีฉลูนั่นก็คือ ชาววังช่างเล่าเรื่องผีนะคะ ยังมีอีกหลายสิบตอนที่น่าสนใจที่หมีจะมาเล่าให้ฟังที่นี่เลยนะคะ ก็อย่าลืมเข้ามารับชมกันได้นะคะ ส่วนอีกช่องทางหนึ่งนะคะมีงาน handmade นะคะที่เป็นงาน DIY จากผลงานไอเดียของหมีเอง ก็คือเพื่อนๆเข้าไปที่ Facebook นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Thai Handmade Product นะคะ เป็นช่องแฟนเพจที่หมีมีนำเสนอเกี่ยวกับผลงานต่างๆนะคะ เดี๋ยวยังไงก็จะพิมพ์แล้วก็เพื่อนๆก็เข้าไปคลิกได้นะคะ ที่ใต้ตัวคลิปเรื่องนี้นะคะ ก็สามารถที่จะลิงก์อัตโนมัติไปที่ช่องแฟนเพจนั้น ในนั้นนะคะก็จะมีสอนเกี่ยวกับ DIY งาน handmade ต่างๆนะคะ ตรงนั้นมีทั้งจำหน่ายด้วย แล้วก็มีเป็นคลิปสอนด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถนำเอาไปเพื่อจะมาใช้ในการหารายได้พิเศษได้ด้วยนะคะ มีทั้งเสื้อผ้าและก็เครื่องประดับนะคะ ลองเข้าไปดูกันได้นะคะ ที่ Thai Handmade Product ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันในคลิปต่อๆไปที่หมีจะนำเอามาเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเยอะมากมายนะคะ รวมทั้งการเล่าเรื่องต่างๆ จากหนังสือที่น่าสนใจด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ